นี่จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า อันนี้ประกวดเอาจัดเอาไปประกวดที่บึงบรเพชรนะครั้งแรกเหรอที่ประกวดแบบเนี้ย
ใช่ครับบอลถาด
บอลถาดครั้งแรกจัดสวนถาดจ้ะ เห็นไหมสวยมาก
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ดูหน้าคนจัดอีนี้ชื่อสวนอะไรนะ
สวนศรีพรสวรรค์ครับอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีครับ
ส่งเข้าประกวด
ใช่ครับ
สวยมากเห็นไหม
เดี๋ยวเจอกันยังจะปรับเปลี่ยนอีกเยอะ หมดกระถางไปสามใบทุบ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่ว่าประประกวดจัดสวนถาด
ใช่วุ่นวายไปหมด
และอีนี้เรากำลังจะเอาไปจดชื่อพวกนี้ด้วย
ใช่ครับจดชื่อพวกนี้ด้วย
ชื่ออะไร
เพชรซาตานครับ
เพชรซาตานสวยจริงเป็นบอนกาบ
เป็นเป็นใบใบใบไผ่
ใบไผ่ ใบไผ่สวยมาก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้วันวัน
มีมีมีลูกแบ่งจำหน่ายไหม
ต้องเดี๋ยวทักมาคุยกันได้ครับเพราะต้องรอจำนวนมีต้นเล็กแล้วแต่มันจิ๋วจัด
อ้าวราคาถนนราคาอันบอกเบอร์โทรกันดีกว่ายังไม่บอกราคา
เบอร์โทรศูนย์เก้าศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ห้าสามครับแจ๊บครับ
ถ้า ถ้าใครจะมาส่วนนี้ปักหมุดว่า
สวนศรีพรสวรรค์ขึ้นเลยครับอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี
นี่จ้ะฝีมือ เห็นไหมสวยมากนะ
ยังไม่เสร็จถ้าใส่มอสจะสวยกว่านี้ เขาให้เข้าไปเลยใช่ไหมแม่
ได้
เขาชื่ออะไรนะ
ร้านลุงบันเทิงแล้วเราเราเอา ไม้อื่นใส่แทนได้ไหม
หิน ไม่ได้ต้องเป็นบอนสีอย่างเดียว ได้แค่มอสคุม
สวยแล้ว
ต้องหาตัวการ์ตูนใส่ด้วย
สวยมาก ใช่ นี่จ้ะ เห็นไหม แล้วนะมาดูดูต้นต้นโตเต็มวัยของอันเนี้ยที่ว่าเพชรซาตานอะที่ที่เราจะไปจดชื่อ
เนี่ยครับตู้นี้ครับที่เปิดตู้
นะเนี่ยมา นี่จ้ะ นี่ โอ้โห
เนี่ยครับ
เห็นไหมโตเต็มวัยแล้วสีจะสวยแบบเนี้ย แดงเข้มสวยมากเป็นบอนใบแดงดำ
แดงดำครับ
สวยมากใครสนใจทักมาเลย
อย่ามันจะเปิดมีดแรกครับ
มีดแดง
มีดแรกเลยก็คือเนี่ยมีแค่หกต้น
จ้ะอันนี้แล้วก็มี สวยจริงวันนี้ยายพินมาเอาหัวบอนไปปลูกจ้ะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะ